อานิสงส์นำส่ง มีแปดกัปนับได้จำได้ส่วนผลา ไผผู้บัญชาให้บุตรคนใดเข้าบวชให้เป็นในสืบสร้างในด้านศาสนา อานิสงส์แก่กล้าผลาส่งยังมี ได้แปดกัป ฟังที่บรรณานับต่อไปข้างหน้า ถ้าภรรยาบวชสามีให้เป็นเณรผลามาก 16 กัปนับถ้วนควรได้จื่อจำ บวชเป็นพระหัตถ์แห่งลำผลามากคุณครับ คือได้ 32 กัปบ่เสร็จเลยพอน้อย ไผผู้ศรัทธาล้นเอาตนเข้าบวช เฮาบ่ต้องอาศัยแท้ศรัทธาคนอื่น ผลผลายิ่งขึ้นหลายล้นกว่าคน มีผลามากล้นผลทรงอานิสงส์องค์พุทโธ ทรงตรัสว่าบนผลาได้เท่าใด ได้ 64 กัปให้สมบูรณ์เต็มที่ ผลามีจังสี่ ฟังแล้วให้จื่อจำ ฟังบัดนี้สิได้เว้าคำว่ากัปกัปมีวิธี ลงนับจังฟังเอาไว้ ตามบาลีไขให้องค์พุทโธตรัสที่ว่า คำว่าเภสัชดูกรพานนท์ ถ้าบุคคลใดได้บรรพชาเข้าเพศให้เป็นสืบสร้างไว้ในด้านศาสนาตัวแม่ นั่นละเพิ่นจังว่าบวชให้สมบูรณ์เต็มที่ ได้ 64 กัป ให้สมบูรณ์เต็มที่ ผลามีจังสี่ ฟังแล้วให้จื่อจำเด้อแม่เด้อ ฟังบัดนี้สิได้เว้าว่ากัปกัปมีวิธี ลงนับจังฟังเอาไว้ ตามบาลีเพิ่นไขไว้ เพิ่นว่าให้เฮ็ดจังซั่น ได้ 64 กัปนี่สมบูรณ์ การบวชยังมีภูเขาตั้งศิลาทั้งแท่ง กลางก็ได้ 1 โยชน์ ยาวก็ได้ 1 โยชน์ ลึกก็ได้ 1 โยชน์ สูงก็ได้ 1 โยชน์ ประมาณเท่าทอกัน ถ้วน 100 ปีเท่านั้น พวกหมู่เทวดา พากันเอาผ้าทิพย์มากอดภูเขานั้น ได้ 100 ปีพอควรจังว่าขัดครั้งหนึ่ง จนว่าภูฮาบเกลี้ยงเสมอพื้นแผ่นดิน นั่นละดังได้เอิ้นว่ากัปหนึ่ง ศรัทธาจำเอาเด้อคนฟังเพื่อนหมู่ฝูงลุงป้า ว่า คือข้างหน้า <laughs> ไผอยากมีผลาอยู่ให้ทำบุญไว้แน่ ไผอยากมีผลาอยู่ให้ทำบุญหนุนส่ง ไผอยากมีผลาอยู่ให้ทำบุญหนุนส่ง อานิสงส์เด้อ ส่วนนี้สินำซี้ดอกสองทาง แม่นได้ไปอยู่ข้างในถิ่นแดนใด ผลาก็นำไปให้ดังเงาเทียมเจ้า บ่ว่าผู้คนเฒ่าปานกลางปานหนุ่ม ไผได้ทำนั้นก็ได้ผลาอยู่ดอกส่งผล เกิดเป็นคนมาแล้วให้ทำบุญไว้แน่ บุญสินำซอยแก้พายดอกหงใส คือภาษิตกล่าวไว้โอวาทองค์พุทโธตรัสไว้ว่า กัมมุนา วัตตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หลีกหนีบ่มีได้ ผู้ใดทำดีไว้ผลดีสินำ สินำส่ง ผู้ใดทำบาปให้กรรมนั้นแล่นสนอง คำเผยตรัสไว้เป็นจริงนั้นทุกสิ่ง บ่ว่าชายหรือหญิง จำไว้เด้อพี่น้อง ให้ทำไว้ ว่าแน่บัวแล้วแม่ได้เอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ เอ้ยนะ ม คือจังมือนี่อีแม่เจ้าภาพเดี๋ยวเด้อเว้าน้ำเพิ่นจะคำเก่าดอกนิดหน่อย เว้าหลายดอกเว้าน้ำเจ้าภาพสักวัน นี่ล่ะอีแม่เอ้ยจังว่าในมือนี่เพิ่นว่าเงินคำแก้วควายเงินดอกหอยสั่งถึงงัวควายสั่งมาหน้าหัวดอกให้สวนทุกสิ่งล้วนแสนอเนกนานับล้วนแต่เป็นสินทรัพย์นับมาเป็นสมบัติเฮาพอว่าเท่าความจนโลกคนดอกเฮาเนี่ยไผผู้มีเงินล้านกะวันใจสอยเสือนมีเงินแสนเงินหมื่นกะมีคนยกย่องดือมอนหน้าดอกว่าดีแต่ว่าทรัพย์สมบัติส่วนนี้มันบ่เที่ยงถาวร บ่แน่นอนคงทนบ่อาจสนตาพายบ่อาจใบติดมือ บ่อาจถือไปน้ำหมากเป็นมรณะแล้ว เพราะว่าเงินคำแก้วนี่ล่ะเป็นสมบัติประจำโลกบำบัดโศกทุกข์หอนนอนห้องโลกคนบ่อาจติดตามส่วนน้ำคนมาตายจากจำเป็นต้องพัดภาคสลึงเดียวก็บ่ได้แสนที่ห้องสีในเงินนั้นบ่แลนนำคือจังเหืออยู่น้ำบ่ตามคนไปบนโลกเขาขึ้นบกบนน้ำเหือนั่นก็บ่ไป เหตุดังนี้เขาจึงมาทำบุญไว้เพิ่นยังว่านั่นเด้อีแม่ ย่ามมือเฮาไปไต่บุญกะสีแลนน้ำเฝือย่ามมือเฮาตกเหนือบุญกะสีแลนน้ำคำเฮาที่ทำการสั่งแนวใดก็ได้ง่ายพวกพ่อตาแม่ยายถึงญาติดอกพี่น้องพากันมาตั้งสั่งดอกก่อบุญในสถานที่นี้เหมือนทูตเมืองสวรรค์เด้อแม่เด้อ มองเจ้าเฮ็ดบุญมือนี้ในสถานที่นี้เหมือนทูตเมืองสวรรค์สร้างสัมพันธไมตรีโอ้กลับแล้วบ่ ขอให้ท่านจงเดินทางโดยสวัสดิภาพ อันก้อนสิไปก็คือผมว่าผูกรักสมัยตีต่อกันได้เลยให้จัก300เขาเถอะว่ะ <laughs> แม่ศรัทธาพอศรัทธามือนี่เพิ่นว่าเงินคำแก้วนี่หากกับเป็นของดีอยู่ดอก คือจังเหืออยู่น้ำบ่ตามคนไปบนโลกเข้าขึ้นบกพ้นน้ำเหือนั่นก็บ่ไปเหตุดังนั้นเฮามาทำบุญไว้ทำท่านได้เป็นปัจจัยป่วยวานเงินนี่แหละก็สิเป็นจันสารสารท่านทงเจ้าเอาบุญเขาดอกใส่โต เกิดชาติหน้าเฮาก็เกิดชาตินี้หมู่เฮาก็มีแต่ผู้โกโก้ละล่ะเดี๋ยวนี้เนาะเกิดชาติหน้าก็มีแต่ผู้โกโก้รูปหล่อหมอตาเป็นพระบุญพลาได้ทรงสู้น้ำหยอบุญสิสู้เฮาขึ้นสวรรค์ท่องไปยองยองบุญนี่แหละก็สิเป็นวิมานทองล่องละเฮาขึ้นสันฟ้าเข้าหน้าบัดหาไต ย่ามมือเฮาไปไกล ย่ามมือเฮาไปแล้วบุญก็สิน้ำคอยน้ำเฟื่อเฮาไป แม่นบ่อีแม่คือจังเพิ่นว่า แรงนี่ก็อย่าแรงแรงก็ให้แรงแต่ให้หน้าสวนส่วนว่าใจของคนเฮา อย่าสิมีนอทางแรง มโนเปียงไม้พ่อผลกันนอกกาแจบุญนั้นมีอยู่แท้ เด้อเพียงท่านเอ๋ย บ่แก้ง่ายดอก <laughs> คือจังเกิดนะ การทำบุญเพิ่นว่าทำบุญนี่ทำยากทำบากมาทำง่ายคือกับหูเข็มพองหูดอกมันหน่อยบุญนี่คนทำหน่อยบ่หูใสว่ามัน ใหญ่ ผู้ว่าทำเพิ่นกาได้บ่ปันให้ดอกแบ่งกันสวรรค์มีหลายชั้นดอกแม่คนสิเห็นนอกจากทำบุญหาจังสิเห็นดอกทั้งขึ้นให้พากันทำไว้ทำกันไปแล้วคุณแม่ให้พากันทำไว้ทำกันไปแล้วคุณพ่อบุญนี้แหละพาก่อที่เห็นเนื้อปองขึ้นสวรรค์พุ่นแม่นที่สุว่าพ่อลุงโอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยน้อเด้อนะ ย่านบ่กินอยู่ ย่านบ่กินอยู่วะ บ่ <laughs> อ่ะ จักหน่อยจังเสียวดอกนี่ท่านเดี๋ยวนี้บ่ท่านมีไม่ยิ่ง อ่ะ เอาให้เพิ่นฟ้อนจักหน่อยถึงเว้าถึงว่าให้ เถียงหน้าหน่อยค่อยนั่งมึงกันเอา เอาไม่จังได๋ก็สิให้ล่ำไปแน่เฮ็ดไปนี่แน่นละบ่เอิด คู่ขาก็บ่จบหลายดอก <laughs> นักธรรมเอกอีแม่